สวัสดีค่ะ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะคะ พี่ต้องขออภัยที่หายหน้าหายตาไปช่วงที่ผ่านมานะคะ เพราะว่ามีปัญหาของการใช้เสียงค่ะ ตอนนี้ดีขึ้นแล้วก็รีบกลับมานำเสนอเช่นเคยค่ะ ระหว่างที่ป่วยนะคะ พี่ได้รับฟังเรื่องราวจากคนไข้หญิงร่วมห้องคนหนึ่งค่ะ เธออนุญาตให้นำเรื่องราวที่เธอเล่านะคะ มาถ่ายทอดได้ เพื่อเป็นอุทาหรณ์ค่ะ พี่ก็ขอขอบคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ก่อนถ่ายทอดเรื่องราวนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าเป็นเรื่องราวทำนองนี้อาจจะไม่เกิดกับครอบครัวใดเลยนะคะ ถ้าสมาชิกในครอบครัวมีความรักความผูกพันกันนะคะ แต่ในทางกลับกันค่ะ ถ้าสมาชิกในครอบครัวใดมีความอิจฉาริษยาไม่จริงใจต่อกันนะคะ หรือต่างมีความโลภโมโทสันนะคะ ก็อาจจะเกิดเหตุแบบที่พี่ได้รับฟังมาค่ะ ผู้ถ่ายทอดเรื่องราวเล่าว่า เธอเพิ่งสูญเสียสามีไปได้ไม่นานมานี้ค่ะ ก่อนที่สามีของเธอจะเสียชีวิต เธอได้รับทราบเรื่องราวที่ไม่เคยรู้มาก่อนเลย นั่นก็คือ สามีแอบโอนเงินก้อนใหญ่เลยค่ะ ไปฝากไว้ที่ญาติในต่างประเทศ โดยเขาหวังว่าวันหนึ่งเขาจะทำธุรกิจในต่างประเทศกับญาติกลุ่มนี้ค่ะ แต่เมื่อเวลาผ่านมาหลายปี ก็ไม่มีวี่แววว่าธุรกิจที่คิดไว้จะเกิดขึ้นได้ เขาจึงทวงถามถึงเงินนั้นนะคะกับญาติ แต่สิ่งที่ได้รับคำตอบคือคำท้าทายว่า แน่จริง มึงก็มาเอาเงินคืนไปสิ สามีของเธอรู้แล้วว่า เขาสูญเสียเงินนั้นแน่นอน เพราะทุกบาททุกสตางค์กลายเป็นเงินในนามของญาติโดยสมบูรณ์แล้ว ช่วงเวลานั้นสามีเธอมีอาการทางหัวใจมากขึ้น เธอก็ได้แต่ปลอบใจสามีและบอกให้เขาตัดใจ เพราะเธอห่วงสุขภาพของสามีค่ะ แต่ลึกๆแล้ว เธอเล่าว่าเธอแอบเสียดายเงินก้อนใหญ่ก้อนนั้นมากเลย และนึกติเตียนสามีว่าทำไมถึงไม่เชื่อเธอ ที่เคยเตือนสามีว่า ญาติกลุ่มนี้ไม่มีความจริงใจต่อเขา ที่น่าเสียใจคือ ยามที่ญาติของเขาลำบาก เราสองคนสามีภรรยาได้ส่งเงินไปช่วยตลอดมา แต่แล้วเหตุการณ์ก็แย่ลงค่ะ สามีของเธอเครียดสะสม ทั้งเรื่องงานและมาถาโถมหนักที่ถูกญาติโกงเงิน หลังจากแพทย์ตรวจพบปัญหาด้านหัวใจของเขาได้ไม่นาน เขาก็เสียชีวิตลงค่ะ จนทุกวันนี้ เธอก็ไม่สามารถติดตามทวงถามเงินจำนวนนี้ได้ เพราะญาติของสามี ปิดช่องทางการติดต่อกับเธอไปก่อนหน้านี้หลายปีค่ะ ก็น่าจะตั้งแต่สามีเริ่มโอนเงินไปฝากไว้ โดยให้ปิดเป็นความลับ ทุกวันนี้เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าญาติของสามีอยู่เมืองไหนในประเทศนั้น เห็นได้ว่า เพียงคำว่าความลับของสามีของผู้เล่าเนี่ยนะคะ ทำให้เธอและลูกๆเสียใจขนาดไหน ไม่ใช่เพราะเรื่องเงินค่ะ แต่เป็นเรื่องที่สามีไม่ไว้วางใจ เธอกับลูกๆมากกว่า หลังจากสามีของเธอเสียชีวิต เธอก็ล้มป่วยค่ะ ทั้งเศร้าที่สามีจากไปกระทันหัน ทั้งโกรธทั้งเสียใจ ที่รู้ว่า 34 ปีของชีวิตคู่ เธอไม่เคยได้รับความซื่อสัตย์จากสามีของเธอเลย แล้วมีประโยชน์อะไรที่เธอจะมารับรู้ทุกอย่างในวาระสุดท้ายของสามี โดยที่เธอแก้ไขอะไรไม่ได้เลย คำว่าเงินทองไม่เข้าใครออกใคร ผุดขึ้นมาในสมองของเธอ ลูกๆของเธอบอกว่าไม่เป็นไร เราก็กินก็ใช้เท่าที่เรามีก็แล้วกัน เธอคิดว่าเธอกับลูกๆนับว่าโชคดีกว่าคนอื่นๆอีกมากมาย ที่ยังลำบาก เงินจะกินจะใช้ในแต่ละวันยังแทบไม่พอ ที่โชคดีกว่านั้น เธอยังมีลูกๆที่ห่วงใยเธอ อีกประการหนึ่ง เธอยังมีแม่ที่ชรามาก ที่เธอต้องห่วงใย เธอเชื่อเหลือเกินว่าบาปบุญมีอยู่จริง คนที่ทำร้ายครอบครัวของเธอ จะต้องได้รับผลกรรมเอง เธอจึงยืนหยัดเข้มแข็ง ลุกขึ้นจากความหลงในบ่อแห่งทุกข์ได้สำเร็จค่ะ แม้จะทำอะไรไม่ได้แล้วกับสิ่งที่เกิดขึ้น เธอก็พร้อมจะอโหสิกรรมให้สามีไป ได้รับฟังเรื่องราวนี้ด้วยความรู้สึกเศร้าลึกๆค่ะ เข้าใจและเห็นใจผู้เล่าในฐานะของลูกผู้หญิงด้วยกัน ความซื่อสัตย์ เป็นคำสั้นๆเพียง3พยางค์ แต่หากละเลย ก็สามารถฆ่าคนให้ตายทั้งเป็นได้คราวละหลายๆคนเลยหรือนี้ ซึ่งแน่นอนว่า เราคงไม่อาจตัดสิน ว่าการกระทำของสามีผู้เล่านั้น ผิดถูกดีชั่ว แต่ที่แน่นอนก็คือ สามีของผู้เล่าแม้จะจากไปแล้ว แต่ยังคงทิ้งร่องรอยความทุกข์ ความเศร้าความผิดหวัง ไว้ให้คนข้างหลังของเขาค่ะ พี่ขอยกโอวาทธรรมของหลวงปู่ศรีมหาวีโร ท่านกล่าวไว้ว่า ชีวิตของคนเรามีความตายเป็นที่สุด ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ ทรัพย์สมบัติ ข้าวของเงินทอง เรือกสวนไร่นา สามีภรรยา ก็ต้องทิ้งไป จากไป สิ่งที่ติดใจไป ก็จะมีแต่ความดี ความชั่ว ความดีนี้คือทรัพย์ภายใน สร้างสมไว้ ไปภพไหน ชาติไหน ก็ติดใจไปด้วย เมื่อเกิดใหม่ ทรัพย์ภายใน หรือความดีที่มีสติปัญญานี่ล่ะ จะพาชีวิตไป ก่อนจบ EP นี้ พี่ขอเป็นสะพานบุญให้กับผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ท่านสามารถนำข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ เช่นเสื้อผ้า ถ้วยชามรามไห เครื่องใช้ไฟฟ้า กระเป๋ารองเท้าหรืออื่นๆนะคะ ในสภาพใช้งานได้ ไปมอบให้มูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ จุดรับจะเป็นในนามของร้านปันกันค่ะ ซึ่งกระจายอยู่ตามห้างสรรพสินค้านะคะ โดยทางมูลนิธิเนี่ยจะนำสิ่งที่ได้รับการบริจาคนี้ไปจำหน่าย และนำรายได้ไปช่วยเหลือน้องๆที่ด้อยโอกาสทางการศึกษา ควบคู่ไปกับการดำเนินการโครงการต่างๆนะคะ เพื่อพัฒนาเด็กและเยาวชนในด้านอื่นๆด้วยค่ะ สนใจรายละเอียดนะคะ สามารถกดลิงก์ใต้คำอธิบายได้เลยค่ะ พี่ก็ขออนุโมทนาบุญผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านล่วงหน้านะคะ พบกันใหม่ EP หน้าแล้วกันค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เนื้อหาที่พี่อยากมานำเสนอในวันนี้นะคะ มาจากประโยคคำพูดของเจ้าของเรื่องราวค่ะ ที่ว่าใครถ้าไม่มาเป็นพี่ ก็คงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมพี่ถึงทำตัวไม่ดีอย่างนั้นลงไป ก่อนเข้าสู่เนื้อหา ฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยค่ะ เจ้าของเรื่องราวนี้เป็นหญิงสาวหน้าตาจิ้มลิ้มค่ะ รูปร่างเล็ก ผิวขาวนวลนะคะ เธอย้ายมาจากต่างจังหวัดมาทำงานในจังหวัดแถบปริมณฑลค่ะ และด้วยรูปร่างหน้าตาที่ชวนมองทำให้มีแม่สื่อมาทาบทามเธอกับครอบครัวคนจีนครอบครัวหนึ่งค่ะ โดยชายหนุ่มที่เธอจะแต่งงานด้วยนะคะ มีอายุอ่อนกว่าเธอราว 2-3 ปี ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจแต่งงานกับชายหนุ่มคนนี้ละค่ะ แรกๆทั้งคู่ก็รักใคร่กันดีนะคะ ผ่านไปเพียงไม่กี่ปีค่ะ ชีวิตคู่ของเธอก็เหมือนแก้วที่แตกจนไม่มีชิ้นดี ต่อไปนี้คือต้นสายปลายเหตุนะคะ ที่ทำให้ชีวิตคู่ของเธอพังทลายลง จนทำให้เธอต้องเลือกเดินในเส้นทางที่ผิดศีลธรรมค่ะ เธอเล่าว่าตอนที่เธอเป็นสาวรุ่น เธอมีความสัมพันธ์กับคนในเครื่องแบบคนหนึ่งค่ะ จนตั้งครรภ์ แม่ของฝ่ายชายไม่ยอมรับสะใภ้ไร้ศักดินาอย่างเธอ และยังไม่ยอมรับลูกในท้องของเธอด้วยค่ะ หลังจากคลอดลูกเธอก็เลยยกลูกให้พี่สาวของเธอค่ะ ซึ่งอยากมีบุตรมาหลายปีแล้ว เธอก็ตั้งใจเลยค่ะว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่จากการแต่งงานในครั้งนี้ ตั้งใจที่จะเป็นภรรยาที่ดี แม่ที่ดี มีครอบครัวที่อบอุ่น แต่แล้วคำว่าความลับไม่มีในโลกก็เป็นเหตุให้สามีของเธอเปลี่ยนไปค่ะ หลังจากที่เขาได้รับทราบเรื่องราวชีวิตที่ผิดพลาดของเธอในวัยสาว จากปากของคนที่รู้จักเธอเป็นอย่างดีค่ะ สามีของเธอโกรธมากเมื่อเธอยอมรับว่าทั้งหมดเป็นเรื่องจริง ก็เลยนำไปสู่ความร้าวฉานในครอบครัวของเธอค่ะ ทั้งคู่ทะเลาะเบาะแว้งกันบ่อยขึ้น สามีของเธอก็เริ่มคบหาเพื่อนนักดื่มที่โรงงานค่ะ ทั้งดื่มเหล้าทั้งเที่ยวนอกกายนอกใจเธอตลอดมานะคะ อะไรก็ไม่เจ็บช้ำเท่ากับยามที่สามีของเธอเมาค่ะ เธอเล่าว่าเขาจะโยนเสื้อผ้าของเธอมาเผาเลยค่ะ แล้วก็จะพร่ำเรื่องราวเก่าๆของเธอให้เพื่อนบ้านได้ยินกันทั่วเลย ความลับที่รู้กันในวงแคบก็ขยายวงออกไปจนเธอได้รับความอับอายนะคะ เธอคิดว่านี่อาจจะเป็นกรรมค่ะที่เธอต้องชดใช้ให้กับความไม่รักดีของเธอในวัยสาว ที่ทำให้พ่อแม่ของเธอต้องอับอายผู้คนในชุมชนบ้านเกิด เมื่อฟางเส้นสุดท้ายของเธอขาดลงนะคะ เธอบอกตัวเองว่าในเมื่ออยากกลับตัวเป็นคนดี แต่สวรรค์ไม่เป็นใจให้เธอเลย เธอก็ขอเป็นคนเลวไปเลยก็แล้วกัน นับแต่นั้นมาเธอก็หันมาดื่มเหล้าค่ะ เล่นการพนัน และสุดท้ายก็ลงท้ายด้วยการคบชู้ค่ะ ชู้รักของเธอก็ไม่ใช่ใครอื่นนะคะ เป็นเพื่อนของสามีนั่นแหละ ในที่สุดเธอและสามีก็เหลือเพียงสถานภาพของพ่อและแม่ของลูกๆเท่านั้น เธอบอกว่าเธอใช้ชีวิตเฮฮากับเพื่อนๆในวงไพ่ไปวันๆหนึ่งเลยค่ะ โดยไม่สนใจอนาคต หรือแม้กระทั่งวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไป แต่คนที่ทำให้เธอได้สติ จนหันมากลับเนื้อกลับตัวอีกครั้งหนึ่งก็คือชู้รักของเธอเนี่ยแหละค่ะ แม้เขาทั้งคู่จะ ทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมทั้งคู่ แต่เขาก็เป็นคนดีมากๆเลยค่ะสำหรับเธอ เมื่อภรรยาของชู้รักเสียชีวิตลงนะคะ เธอตัดสินใจหย่าขาดจากสามี และมาอยู่กินกับชู้รักอย่างเปิดเผย ไม่นานเธอกับสามีใหม่ก็ย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดด้วยกันค่ะ แต่เธอก็ยังคงถามไถ่สารทุกข์สุขดิบของอดีตสามีผ่านลูกๆนะคะ ด้วยความรู้สึกที่ผิดต่อเขา ฝ่ายอดีตสามีก็ยังคงใช้ชีวิตสำมะเลเทเมาค่ะ ปล่อยชีวิตเลื่อนเปื้อน ประชดชีวิตไปวันๆหนึ่ง ทั้งที่แม่ของเขาก็ขอร้องนะคะ ให้เขาเลิกเหล้า แม้จะผ่านวันแม่ไปหลายปีที่แม่ร้องขอนะคะ เขาก็จะตอบเหมือนเดิม ทุกปีค่ะ ว่าเขาให้แม่ได้ทุกอย่าง ยกเว้นเลิกดื่มเหล้าอะค่ะ หลายปีต่อมาเธอก็ได้รับข่าวจากลูกๆว่า อดีตสามีเสียชีวิตจากการพลัดตกจากที่สูงในขณะทำงาน เธอจึงเดินทางมาร่วมพิธีศพของอดีตสามีค่ะ ที่จังหวัดแถบปริมณฑลที่เคยใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับเขาอะนะคะ ตลอดพิธีเธอก็ทำหน้าที่เสมือนภรรยาค่ะ ส่งอดีตสามีสู่สัมปรายภพอย่างสมเกียรติ พี่เองยกย่องในน้ำใจของเธอนะคะ ที่แม้จะมีชีวิตใหม่แล้ว แต่ก็ยังทำหน้าที่ภรรยาให้กับอดีตสามีอย่างดีเยี่ยม เธอพูดกับพี่ด้วยแววตาสำนึกผิดค่ะว่า ชีวิตคู่ของเธอกับอดีตสามีพังลงก็เพราะตัวเธอเนี่ยแหละค่ะ เพราะเธอไม่คาดคิดเลยว่าอดีตที่บ้านเกิดของเธอ จะย้อนกลับมาทำลายชีวิตของเธอได้ถึงเพียงนี้ เธอเองที่ผิด เธอเองที่ทำลายชีวิตของอดีตสามี เธอพูดด้วยใบหน้าเปื้อนน้ำตาเลยค่ะว่า เวลาที่เขาไม่เมา เขาเป็นคนน่ารักมากๆเลย วินาทีนั้นพี่เห็นถึงแววตาความรักและความผูกพันที่เธอมีต่ออดีตสามีค่ะ แต่จะมีประโยชน์อะไรในวันนี้ ในวันที่เขาและเธอจากกันไปตลอดกาล แม้เขาทั้งคู่จะไม่มีโอกาสได้กล่าวอโหสิกรรมต่อกัน แต่พี่เชื่อว่า เธอกับอดีตสามี จะมีภาพจำดีๆในวันที่รักหวานชื่นอยู่ในจิตวิญญาณของเขาทั้งคู่นะคะ เพราะการกระทำที่ประชดชีวิตของ เขาทั้งคู่เนี่ย เกิดจากความผิดหวังของกันและกันนั่นแหละค่ะ พูดได้เลยว่าทั้งคู่คงเป็นได้แค่เนื้อคู่ค่ะ แต่ไม่ใช่กระดูกคู่ แต่เมื่อพี่นึกถึงประโยคคำพูดของเธอที่เป็นแรงผลักดันให้พี่มานำเสนอเรื่องนี้นะคะ ที่เธอพูดว่า ใครถ้าไม่มาเป็นพี่ ก็คงไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมพี่ถึงทำตัวไม่ดีอย่างนั้นลงไป พี่เองในฐานะคนนอกนะคะ กลับคิดต่างกับเธอค่ะ พี่คิดว่าถ้าความรักของคนทั้งคู่เนี่ยหนักแน่นพอ และคนทั้งคู่เปี่ยมด้วยศีลธรรมมากพอนะคะ เขาทั้งคู่จะก้าวข้ามผ่านเรื่องราวที่ทำลายชีวิตคู่ของพวกเขาได้แน่นอนค่ะ ด้วยการให้อภัยกันแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่ ถ้าเป็นอย่างที่พี่คิดนะคะ ทุกอย่างก็คงไม่มีจุดจบอย่างที่พี่เห็น พี่ขอส่งท้าย EP นี้ด้วยโอวาทธรรมของหลวงปู่ชอบฐานสโม ความว่า กรรมดีหรือชั่ว ถ้าได้ทำลงไปแล้ว ถึงแม้คนอื่นจะไม่รู้เรื่องที่เราทำ ตัวเรานั่นแหละ รู้ตัวเองดีที่สุด ถึงจะโกหกคนทั้งโลกได้ แต่เราจะโกหกความจริงไม่ได้ ปากคนเราพูดจริง พูดเท็จได้ แต่จิตไม่เคยบอกเท็จ ในเรื่องกรรม พอตายไปแล้ว ยมบาลไม่ต้องถามให้ยาก จิตเราที่บันทึกกรรมดี ชั่ว จะอธิบายบอกเล่าให้ฟังเอง และเช่นเคยนะคะ ขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาบริจาคข้าวของและซื้อของที่ร้านปันกันนะคะ ภายใต้มูลนิธิยุวพัฒน์ ซึ่งทางมูลนิธิจะนำเงินรายได้จากการจำหน่ายสินค้าไปช่วยน้องๆนะคะ ที่ด้อยโอกาส รวมทั้งนำไปดำเนินโครงการต่างๆ เพื่อเด็กและเยาวชน ขออนุโมทนาบุญกับผู้มีจิตศรัทธามาณโอกาสนี้ค่ะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากท่านผู้ฟังกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยค่ะ สืบเนื่องจาก EP ที่แล้วค่ะ ได้เผยแพร่ออกไปนะคะ พี่ได้รับการติดต่อจากหญิงสาวคนหนึ่ง เธอเคยเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกันกับพี่ค่ะ เธอได้เล่าถึงเรื่องราวความรักสุดรันทดของเธอ โดยเธออนุญาตให้นำเรื่องราวมาถ่ายทอด เพื่อเป็นอุทาหรณ์นะคะ แล้วก็เตือนสติน้องๆทั้งหญิงชายนะคะ ได้ตั้งสติเมื่อคิดจะมีความรักค่ะ เพียงแต่เธอขอให้ใช้นามสมมุตินะคะ พี่ก็ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับเธอผู้นี้มาณโอกาสนี้ค่ะ ผู้เล่าขอใช้นามสมมุติตัวเองว่าแก้วค่ะ แก้วเล่าว่าช่วงเรียนมหาวิทยาลัย เธอได้คบหากับเพื่อนชายคนหนึ่ง ชื่อว่าชาติค่ะ โดยชาติและแก้วเป็นเพื่อนร่วมห้องเรียนในสมัยเรียนมัธยมปลายด้วยกันมา แต่เพิ่งจะมาคบหากันเป็นแฟนกันตอนเรียนมหาวิทยาลัยค่ะ ชาติเรียนในคณะวิศวกรรมศาสตร์ค่ะ ส่วนแก้วเรียนคณะพยาบาลศาสตร์ ทั้งคู่คบหากันจนเรียนจบมหาวิทยาลัย ทุกอย่างเป็นไปด้วยดีค่ะ เมื่อเข้าสู่วัยทำงาน ระยะเวลาเพียง 5 ปีนะคะ ทั้งคู่ก็สามารถเก็บเงินเก็บทองนะคะ ร่วมกันสร้างเรือนหอที่สวยหรูค่ะ ก่อนจะตัดสินใจมั่นกันในเวลาต่อมา และเรื่องราวทุกอย่างที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น จนทำให้ชีวิตดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ที่หวานสดใสนะคะ กลับกลายเป็นน้ำผึ้งที่สุดแสนจะขมขื่นค่ะ หลังจากมั่นได้ไม่นาน ชาติก็มาสารภาพกับเธอว่า เขามีความสัมพันธ์กับเด็กสาวธุรการในบริษัทของเขา จนตั้งครรภ์ เขาบอกว่ากับผู้หญิงคนอื่นๆ ผมก็แค่เล่นๆคลายเหงา แต่คนนี้พ่อแม่เขาเอาเรื่อง ขู่ว่าจะดำเนินคดีกับผม เมื่อแก้วฟังจบ เธอทั้งโกรธ ทั้งผิดหวัง เธอไม่นึกว่าผู้ชายที่เธอทุ่มเทความรักให้เกือบ10 ปี จะหักหลังเธอด้วยการมีคนอื่นตลอดมา ทั้งคู่ทะเลาะกันรุนแรง ในที่สุด ชาติก็เปิดปากออกมาว่า เขามีใจให้กับเด็กสาวที่ตั้งครรภ์คนนี้ และอยากจะรับผิดชอบเด็กสาวคนนี้ค่ะ เธอเล่าว่าตอนเขาพูดจบ เธอร้องไห้อย่างบ้าคลั่ง ขว้างปาข้าวของในเรือนหอจนพังยับเยิน สุดท้าย ชาติก็เอ่ยออกมาว่า ขอโทษนะ เอาเป็นว่าเรายกบ้านหลังนี้ที่ผ่อนมาด้วยกันให้เธอเลยก็แล้วกัน จบกันด้วยดีนะ แล้วเขาก็จากแก้วไปค่ะ แก้วเล่าต่อว่า แก้วเลือกชาติ เพราะแก้วรู้ว่าเขามาจากครอบครัวที่แตกแยก พ่อของเขาทิ้งแม่ไปอยู่กับเมียน้อย แก้วคิดว่าเขาจะไม่เป็นผู้ชายแบบพ่อของเขา แต่เปล่าเลย เขากลับเจ้าชู้หนักหนากว่าพ่อของเขามาก เขาคบซ้อนกับผู้หญิงมากมาย มากหน้าหลายตาโดยที่แก้วไม่เคยระแวง และไม่เคยระแคะระคายมาก่อนเลย พูดจบ แก้วก็ร้องไห้ออกมาอีกครั้ง แก้วเล่าต่อว่า หลังจากคืนที่เลิกรากัน แก้วได้แต่ถามตัวเองซ้ำไปซ้ำมาว่า นี่เป็นความจริง หรือเธอกำลังฝันร้ายอยู่กันแน่ เธอหมดเรี่ยวหมดแรงจะทำอะไรต่ออะไร วันผ่านวันคืนผ่านคืนไป นานเท่าไหร่ไม่รู้ เธอรู้แต่ว่าช่วงเวลาอันเลวร้ายนี้มันช่างผ่านไปช้าเหลือเกิน เธอไม่กินข้าวไม่ดื่มน้ำกี่วันกี่คืนก็ไม่รู้ มารู้สึกตัวอีกครั้งก็พบว่า ตัวเองนอนอยู่บนเตียงที่โรงพยาบาล มีสายน้ำเกลือระโยงระยางเต็มไปหมด พยาบาลที่เป็นเพื่อนของเธอบอกว่า เธอทานยาเกินขนาด เธอพูดออกมาอย่างเลื่อนลอยว่า นี่ฉันตื่นจากฝันร้ายแล้วใช่ไหม แล้วเธอก็ร้องไห้โฮออกมา เพราะรู้แก่ใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องจริง เธอบอกว่าเธอจำไม่ได้เลย ว่าเธอทำอะไรลงไป จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่า เธอกรอกอะไรลงไปในปากของตัวเอง แม้เธอจะรอดชีวิตมาได้ แต่ข่าวร้ายของเธอก็ยังตามมาอีก คุณหมอเข้ามาตรวจดูอาการของเธอ และแจ้งว่า เธอแท้งลูก ตอนนั้น เหมือนหัวใจของเธอแตกออกค่ะ เพราะเธอไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าตัวเองตั้งครรภ์ สุดท้าย เธอก็ได้แต่ขอโทษต่อชีวิตน้อยๆที่จากไป เธอบอกกับลูกว่า ดีแล้วที่ลูกจากไป ดีกว่าเกิดมาโดยมีพ่อสารเลวอย่างนี้ แม้เวลาผ่านมากว่า 20 ปี แก้วก็ยังคงเจ็บปวดกับความสูญเสียที่เกิดขึ้น เธอจึงไม่คิดจะรักใครอีกเลย เธอบอกกับพี่ว่า เธอเข็ดค่ะ ระหว่างที่รับฟัง พี่ได้แต่ถอนใจ ไม่มีคำปลอบใจใดๆหลุดออกมา มีเพียงสายตาที่ส่งกำลังใจให้กับแก้ว และเข้าใจกับเส้นทางที่เธอเลือก เธอฝากถึงทุกคู่ที่มีความรักทุกเพศทุกวัยว่า เมื่อตัดสินใจรักใครแล้ว ขอให้ซื่อสัตย์ จริงใจต่อกัน ทั้งต่อหน้าและลับหลัง ความรักเป็นสิ่งสวยงามค่ะ แต่ควรอยู่บนพื้นฐานของความมีศีลมีธรรมด้วย พี่เองก็ภูมิใจกับแก้วเจ้าของเรื่องค่ะ ที่ก้าวข้ามบาดแผลลึกในวัยสาวมาได้อย่างแข็งแกร่งนะคะหลังจากที่ เคยหนีปัญหาอย่างคนขาดสติมาก่อน พี่จึงขอย้ำว่า ก่อนคิดจะทำร้ายตนเองในทางใดทางหนึ่งนะคะ ขอให้ตั้งสติ ให้นึกถึงคนที่รักและปรารถนาดีต่อเราให้มากเข้าไว้ค่ะ ส่วนบุคคลที่ทำผิดบาปต่อเรา ผลกรรมก็จะตามให้เขาต้องชดใช้เอง และเมื่อถึงวันนั้นของเขานะคะ เขาจะนึกย้อนเสียใจต่อการกระทำ ที่มันก็สายเกินแก้แล้วอะค่ะสำหรับเขา ซึ่งเขาก็ต้อง รับการชดใช้นั้นอย่างสาสมนะคะ พี่ขอส่งท้าย EP นี้ด้วยโอวาทธรรมของสมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมหลวงวชิรญาณสังวรค่ะ ความว่า เราทุกคนต้องการเป็นสุข ต้องการพ้นทุกข์ แต่ไม่ปฏิบัติเพื่อความสุข เพื่อความสิ้นทุกข์ แล้วผลจะเกิดได้อย่างไร ใจสำคัญที่สุด ความสุข ความทุกข์ของทุกคนเกิดจากใจ ใจดีทำให้เกิดสุข ใจไม่ดีทำให้เกิดทุกข์ ขอให้ส่วนที่ล่วงไปแล้ว ก็ปล่อยให้ล่วงไปเสียที จะดีหรือเสียก็ล่วงไปแล้ว ป่วยการเก็บมาคิดให้ทุกข์ ควรคิดปัจจุบันที่กำลังเผชิญต่อไป เพื่อทำให้เกิดผลดีที่สุด ช่วงวันหยุดปีใหม่นะคะ หากท่านผู้ฟังไม่ได้ไปไหนไกลๆนะคะ พี่ก็ขอเชิญชวนท่านไปเดินเล่นอุดหนุนสินค้าที่ร้านปันกัน ภายใต้การดำเนินงานของมูลนิธิยุวพัฒน์นะคะ ซึ่งกระจายอยู่ตามห้างสรรพสินค้าค่ะ โดยทางมูลนิธิก็จะนำเงินรายได้จากการจำหน่ายสินค้าในร้านนะคะ ไปช่วยเหลือน้องๆผู้ด้อยโอกาสทางการศึกษา ทั้งยังนำไปดำเนินการโครงการต่างๆค่ะ เพื่อเด็กและเยาวชนนะคะ หรือท่านจะนำข้าวของไปบริจาคที่ร้านก็ได้เช่นกันนะคะ เข้ากับว่าท่านผู้ฟังก็ได้ทำบุญรับปีใหม่ไปในตัวเลยค่ะ ยังไงพี่ก็ขอกราบอนุโมทนาบุญล่วงหน้ามาณโอกาสนี้นะคะ และในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นี้นะคะ พี่และทีมงานนะคะ ขอกราบอำนวยพรให้ผู้ฟังทุกท่านนะคะ สุขกายสุขใจค่ะ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนา ได้พบได้คบหากับกัลยาณมิตรนะคะ ส่งเสริมบุญทานบารมียิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2567 นะคะ พบกันใหม่ EP หน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ